ดูยามเย็นนะครับ ที่ชุมพร ปากน้ำชุมพรครับ ทะเลสวยมาก นี่ทะเลแหวกครับ นี่กำลังจะเดินไปทะเลแหวกกันครับ นี่ครับ ทะเลแหวก ทะเลแหวก จะเดินไปทางนู้นครับ นู่นทะเลแหวก ทะเลแหวกชุมพรครับ ว่างๆมาเที่ยวกันได้ครับ ปากน้ำชุมพรครับ ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ววันอาทิตย์ กลับเย็นๆ ค่ำๆหน่อย ถึงกรุงเทพน่าจะห้าทุ่มเที่ยงคืน ดูดีมากเลยครับ สวย โอ้มากับชาวแก๊งครับ เดี๋ยวมากับชาวแก๊งเราครับ นี่ครับ เดินเลยอยู่ทะเลแหวกกันครับ เป็นสันทรายที่แหวกเข้าไปเกาะนู้นนะครับ เกาะนู้นครับ แหวกไปเกาะนู้นเลยนู่น เห็นหน้าทะเลแหวกครับ เหมือนกระบี่เลยครับ